นี่คือการเปิดบ้านของมหาวิทยาลัยเนชั่นนะคะ ศูนย์เนชั่นทาวเวอร์ค่ะ
ค่ะ
กับทีมสแกวันนวเศรษฐโกศลค่ะ
แจนพรสิริวรรณเสถียรกุลค่ะ ซึ่งกิจกรรมเปิดบ้านในครั้งนี้ค่ะพีม จะทำให้ท่านผู้ปกครองแล้วก็น้องๆนะคะ ได้ทำความรู้จักกับมหาวิทยาลัยเนชั่นมากขึ้นค่ะ
ค่ะ เวลาหนึ่งปีที่อยู่ที่นี่ก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ
อ่าแน่นอนค่ะ เพราะช่วงเวลาแห่งความสุขมักจะผ่านไปเร็วเสมอ
ใช่ค่ะ ก็ซึ่งทำให้เรารู้ว่าการเรียนรู้กับมืออาชีพเป็นยังไงค่ะ
ค่ะ อ่าตามสโลแกนนี้เลยค่ะพีม
เรียนกับมืออาชีพจบอย่างมืออาชีพค่ะ
มืออาชีพจบอย่างมืออาชีพค่ะ
และสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้อีกอย่างหนึ่งก็คือการร่วมงานกับเพื่อนๆนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นเพื่อนคนเราของเราคนหนึ่งค่ะ
ค่ะ นางสาวอัญชเกตแก้วสิริรัตน์ค่ะ หรือว่าอีฟนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งก่อนหน้าที่เธอจะเข้ามาศึกษาที่นี่ เธอเล่าให้เราฟังว่า เธอไม่ตั้งใจเรียน
เธอบอกว่าเธอไม่ตั้งใจเรียนเลยค่ะ
อ่าไม่ตั้งใจเรียนค่ะ จนเธอได้เข้ามาศึกษาที่มหาวิทยาลัยเนชั่นค่ะ แล้วเธอก็ได้รับความอบอุ่น แล้วก็ความดูแลอย่างใกล้ชิดจากอาจารย์นะคะจนทำให้เธอเนี่ยได้พัฒนาตัวเองไปทางที่ดีขึ้น
ค่ะ
ทั้งในเรื่องของการเรียนก็ดีนะคะ รวมทั้งการทำกิจกรรมด้วย
ค่ะ จะเป็นยังไงก็ขอติดตามกับรายงานชิ้นนี้ดูค่ะ
ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
ทุกเช้าเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที อัญจเกตจะต้องเดินทางมาถึงยังมหาวิทยาลัยเนชั่น ศูนย์เนชั่นทาวเวอร์ สถานที่ที่เธอรักเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง การเรียนรู้ครั้งยิ่งใหญ่ของเธอเริ่มต้นที่นี่ ก่อนหน้านั้นเธอไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เข้ามาเรียนในบรรยากาศท่ามกลางออฟฟิศขนาดใหญ่ มหาวิทยาลัยของเธอตั้งอยู่ในตึกเนชั่นทาวเวอร์ รูปทรงสะดุดตาตั้งตระหง่านในย่านบางนา เธอเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าเธอเปลี่ยนไปมาก หลังจากที่เธอได้ตัดสินใจเข้ามาเรียนที่นี่ นี่เป็นบรรยากาศการประชุมงานของอัญชเกตนะครับ ก่อนหน้านั้นอัญชเกตเป็นเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียนแล้วก็เที่ยวเล่นไปวันๆ แต่หลังจากที่เธอได้ตัดสินใจเข้ามาเรียนอยู่ที่นี่ ด้วยสิ่งแวดล้อมเพื่อนๆ แล้วก็ครูอาจารย์ ก็ทำให้เธอนั้นสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองได้ครับ ตอนนี้อัญชเกตเป็นนักกิจกรรมตัวยงที่มีความรับผิดชอบต่องานที่ตัวเองกำลังทำอยู่ครับ
ใช่เมื่อก่อนเป็นเด็กเกเรคือแบบว่าไม่ค่อยเรียนเลยแบบว่าวันๆก็เอาแต่แบบคุยเล่นเรียนก็แบบตกบ้าง
อืม อืม
แบบติดรออย่างเงี้ยอืมต้องคอยตามแก้งาน
อืม แต่พอมาเรียนที่นี่แล้วมีอะไรต่างๆทำมันเราเปลี่ยนไปไหมคิดว่าตัวเองเปลี่ยนไปไหม
คิดว่าตัวเองเปลี่ยนไปนะเพราะว่าเราอ่ะต้องมาคอยตามงานเหมือนเราโตขึ้นด้วยแล้วอ่ะ
อืม ตอนนี้อัญชเกตเป็นโปรดิวเซอร์รายการแซบระวังภัย ซึ่งเป็นรายการที่ผลิตโดยนักศึกษามหาวิทยาลัยเนชั่น ออกอากาศในช่องระวังภัย งานของเธอคือสรุปเรื่องราวทั้งหมด ให้พิธีกรรายการเข้าใจว่าจะต้องดำเนินรายการอย่างไรในประเด็นไหน นอกจากนั้นเธอยังมีหน้าที่ประสานงานกับทีมงานทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นช่างภาพหรือผู้ควบคุมกราฟิก กิจกรรมที่อัญชเกตทำอยู่นั้น สะท้อนให้เห็นว่ามหาวิทยาลัยเนชั่นเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ปฏิบัติจริง ที่สำคัญคือไม่ใช่เพียงสื่อโทรทัศน์เท่านั้น แต่ในสื่อประเภทอื่นๆ นักศึกษาก็ได้ปฏิบัติจริงอย่างทั่วถึงและตามความถนัดด้วยเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นการที่สถาบันสื่อเองเนี่ยมาทำ มาทำเรื่องการศึกษาในทางวิทยาศาสตร์โดยตรง ไม่ต้องไม่ต้องพูดอะไรทุกคนก็ยอมรับแล้ว แล้วโดยเฉพาะถ้านักเรียนได้เข้ามาเป็นรุ่นแรกรุ่นสองรุ่นสามมีโอกาสที่จะสร้างตัวตนขึ้นมา แล้วมีโอกาสที่จะใกล้ชิดกับคนทำสื่อตัวจริงที่เรื่องของการทำหนังสือพิมพ์ฝึกปฏิบัติอย่างที่เมื่อกี้พูดถึงเนี่ยอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งถ้าเป็นในสาขาทางวารสารศาสตร์เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วนะคะแต่มอ Nation เองก็ได้เปรียบมากกว่านั้นก็คือว่า เอาเข้าจริงนักศึกษาเนี่ยไม่ใช่แค่ทำหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งเพื่อเป็นการฝึกปฏิบัติแต่เรามีโอกาสที่จะเข้าไปสู่หนังสือพิมพ์ที่ ทำออกขายจริง
อัญชเกตเล่าให้ทีมข่าวฟังต่อว่าในปีการศึกษาหน้ามหาวิทยาลัยเนชั่น ศูนย์เนชั่นทาวเวอร์ จะเปิดสอนในหลักสูตรบริหารธุรกิจด้วย ซึ่งน้องสาวแท้ๆของเธอได้เข้ามาสอบคัดเลือกในครั้งที่ผ่านมา และสอบติดในหลักสูตรบริหารธุรกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
บริหารเป็นคณะที่แบบว่า น้องอยากเรียนอะอยากเรียนตั้งแต่แรก
อืม อืม
แรกก็เลยแบบว่าเออให้ลองมาสมัครดูนะอะไรเงี้ยจะได้ เรียนอยู่ที่เดียวกันอืมป้ากับแม่จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรน้องได้มาสมัครแล้วก็ได้สมัครไปรอบที่แล้ว
อืม อืม
ตอนนี้ก็ติดคณะบริหาร
ด้วยเครือข่ายของคำว่า Nation Group เนี่ยเรามีผู้บริหารหลาย ๆ คนที่เป็นมืออาชีพ แล้วเราก็สามารถติดต่อให้มาเป็นผู้สอนได้ ที่คุณจะสามารถทำกิจกรรมต่าง ๆ ร่วมกับผู้บริหารต่าง ๆ เราจะได้รับประสบการณ์ตรง แล้วก็ประสบการณ์จริงจากมืออาชีพจริง ๆ ค่ะ
ทุกวันนี้อัญชเกตต้องคอยตอบคำถามเพื่อนๆในมหาวิทยาลัยอื่น ว่าเหตุใดเธอจึงมีโอกาสได้ลงมือปฏิบัติจริงดังเช่นมืออาชีพ คำถามนี้ไม่ยากนักที่เธอจะตอบว่า เพราะฉันเรียนที่มหาวิทยาลัยเนชั่น Tanpisit Lerdbamrungchai Nation U Channel รายงาน
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สนใจขึ้นมาบ้างไหมคะ
อ่าก็
ค่ะ
<laughs> หวังว่าท่านผู้ปกครองก็น้องๆนะคะ คงจะได้รู้จักกับมหาวิทยาลัยเนชั่นแล้วก็ตัวตนของพวกเราเนี่ยมากขึ้นในระดับหนึ่งแล้วอืม
ค่ะช่วงนี้ก็พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ ช่วงต่อไปมีอะไรคะพีม
ช่วงต่อไปคุณ Tanpisit จะขึ้นมาพูดคุยกับเราสองค่ะ
อ๋อในหัวข้อเรื่องก่อนหน้าที่จะเข้ามาศึกษาที่มหาวิทยาลัยเนชั่นเนี่ยเป็นอย่างไร
ค่ะ และแนวโน้มในอนาคตมหาของมหาวิทยาลัยของเราจะเป็นยังไงคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ตอนนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่มากอย่าไปเลยนะ
ไม่ได้หรอก พี่ต้องไป
อย่าไปเลย
นะพี่ต้องไปจริงๆ
ข้าคิดถึงพี่
ถ้าเจ้าคิดถึงพี่มากขนาดนั้นแล้วก็ เอาสิ่งนี้ไป ไปแล้วนะอย่าลืมทำมาละ
พี่
ไอของที่เขาให้มาเนี่ยเขาเรียกว่าซิมคงกระพันทุกครั้งที่ใช้ต่ออายุได้ครั้งละ หนึ่งพัน ชั่วโมง จะชาติหน้าปีไหนก็โทรหากันได้จากแฮปปี้
ใช่ไงวะ
ถ้าอยากเห็นนิเทศที่มันชัดกว่านี้ เข้ามาร่วมหาตัวตนกับเราใน นิเทศ เทศไหน
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่วง talk ใน Open House นะครับ talk นี้เป็น talk ที่นักศึกษาสองท่านนี้แนะนำคนแรกนะครับ ก็คือคุณอภิบาลว่องวงรักเนี่ยเป็นคนเขียน OK Nation คนเขียนบล็อกอยู่นะครับ ส่วนท่านที่สองนี่เป็นคุณสเปียนะครับ ก็เป็นนักศึกษาที่ได้ผลการเรียนดีที่สุดเราจะมาพูดคุยกับสองคนนี้นะครับว่าอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยเป็นอย่างไร ส่วนผมเนี่ยลืมแนะนำตัวเองไป Tanpisit นะครับ เป็นนักข่าวอยู่ที่ Nation U Channel ครับ แล้วก็ต้องถามคำถามแรกเลยนะครับว่าเป็นยังไงครับหนึ่งเทอมหนึ่งปีที่ผ่านมาแล้วรู้สึกยังไงกับมหาวิทยาลัยแห่งนี้บ้างครับ ความเป็นมาอย่างไรครับ
ก็ ความเป็นมาอย่างแรกก็เริ่มจากที่เครือ Nation Group เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาครับ ก็เลยไป Take over มหาวิทยาลัยโยนกจังหวัดลำปางนะครับ ก็เพราะว่าคิดว่าแบบนิเทศศาสตร์สมัยนี้ก็คือมันก้าวไปสู่ยุคที่ไร้พรมแดนไปแล้ว
ครับ
แล้วมีนักข่าวที่เป็นนักข่าวเก่าๆ หลายๆ คนเนี่ยก็คือพอโลกได้เปลี่ยนไปมีคอมพิวเตอร์มีโซเชียลมีเดียซึ่งนักข่าวเหล่านั้นก็แบบจะไม่สามารถ สามารถใช้อุปกรณ์สื่อสมัยใหม่ได้
อืม ครับ
แล้วเขาก็ต้องใช้เวลาประมาณปีหนึ่ง ซึ่งจะมาเรียนรู้ระบบว่าโซเชียลมีเดียสมัยนี้ต้องทำยังไง กว่าเขาจะปรับตัวได้แล้วกลับมาเก่งเหมือนเดิมก็ต้องใช้เวลานาน เพราะฉะนั้น Nation ก็เลยกะว่าเออก็ในเมื่อสมัยนี้การศึกษามันไร้พรมแดนก็แล้วก็ไม่อยากจะฝึกใหม่หรือว่าต้องเสียเวลาก็เลยเปิดมหาวิทยาลัยนี้เพื่อ
ที่จะฝึกคน
ฝึกนักศึกษาเองครับ
ก็คือว่าเป็นการสร้างคนคนข่าวขึ้นมาแล้วก็คนที่เก่งนิเทศขึ้นมาให้กับวงการนี้นะครับคุณสเปียร์ล่ะครับเป็นยังไงฮะมหาวิทยาลัยแห่งนี้
ใช่ครับ
โลโล โทษทีไม่มีเสียง
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ เชิญเลยครับ
อ่าก็อย่างที่บอกนะว่ามหาวิทยาลัยเนชั่นเนี่ยเดิมก็คือมหาวิทยาลัยโยนกนี่แหละที่อยู่ที่ลำปาง
อืม
แล้วก็มีการเทคโอเวอร์แล้วก็มีการจัดทำเป็นมหาวิทยาลัยที่เราจะนำเสนอเกี่ยวกับคณะนิเทศศาสตร์ การเป็นสื่อสารมวลชน การทำงานด้านนิเทศ แล้วก็การที่มาเกิดเป็นเอ่อทำไมอยู่ที่ลำปางแล้วยังจะมีมีวิทยาเขตที่กรุงเทพอีก ก็เพราะว่ากรุงเทพเนี่ยมันเป็นจุดศูนย์กลางของการเรียนรู้ แล้วก็มหาวิทยาลัยสิ่งเอ่อศูนย์กลางนะก็เป็นเมืองหลวงนะก็คือมันจะได้เราเนี่ยเหมือนอย่าง
อืม
Nation ที่ศูนย์ Nation ทาวเวอร์ก็คือห้องเรียนติดกับห้องข่าว อย่างที่ได้เห็นใน
ครับ
วี ที อาร์ เมื่อกี้นะ ก็คือพวกเราเนี่ยได้มีโอกาสที่จะลงมือทำจริง เห็นกล้องเห็นนักข่าว เห็นหลายๆคนที่ทำงานจริงๆในตึก Nation ทำให้เกิดเป็นวิทยาเขตอีกที่หนึ่งที่อยู่ในกรุงเทพ แล้วก็มีที่ลำปางเหมือนกัน แต่ที่ลำปางก็ไม่ได้พลาดโอกาสนะ เราก็สามารถที่จะส่งมืออาชีพไป แล้วก็เรียนรู้มีการ เอ่อวิดีโอคอลกันคุยกันอยู่ตลอดค่ะ
ครับครับสองคนนี้นี่ก็คือเป็นนักศึกษาที่เรียนอยู่ในศูนย์ Nation Tower
ใช่ครับ
หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยได้รับอะไรจากจากการเรียนที่นี่บ้างครับ รู้สึกว่าตัวเองได้เปรียบกว่านักศึกษาคนอื่นไหมที่เขาเรียนอยู่ที่อื่นนะครับ
ก็ได้เปรียบกว่าตรงที่ว่าได้เรียนกับมืออาชีพแล้วก็ได้ทำงานเยอะกว่าที่อื่นๆนะครับ ก็เริ่มจากตอนแรกเพิ่งเปิดเทอมเพิ่งเรียนได้อาทิตย์หนึ่งก็อาจารย์จักริดที่เป็นบรรณาธิการผู้พิมพ์โฆษณาของหนังสือพิมพ์คนธุรกิจ
อืม คม ลึก
ก็ได้พาพวกเราไปงานจริยธรรมสื่อที่จัดที่สยามพารากอนนะครับก็ได้ไปเห็นบรรยากาศของพี่ๆนักข่าวว่าเขาทำงานกันยังไงเขานั่งจดนั่งเขียนข่าวกันยังไง
ครับ อืม
แล้วก็พอแบบเวลาเราเจอพวกผู้ใหญ่ที่เป็นบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์ฉบับต่างๆ อาจารย์จักริดก็แนะนำอะไรเงี้ยว่าเป็นนักศึกษา Nation นะ แล้วก็พอถึงช่วงเลือกตั้งเมื่อประมาณวันที่ สาม หรือเจ็ดกรกฎาคมใช่ครับ
วันที่เจ็ดกรกฎาคมครับ
ก็ที่ Nation ก็ให้พวกเราเพื่อนๆกับเพื่อนๆนักศึกษาทุกคนได้ทำกันหมดทุกคนนะครับ ได้ ลงพื้นที่จริงอย่างทัศน์ก็ได้ลงพื้นที่ไป
อืม พรรคเพื่อไทยครับ
พรรคเพื่อไทยไปดู
<laughs>
ติดตามไป ถ่ายรูปคุณยิ่งลักษณ์ไปติดตามพี่ๆว่าเขาไปทำข่าวเป็นยังไง
ครับ
ส่วนผมก็อยู่ที่ตึก Nation อยู่ชั้น สิบสอง ก็เกี่ยวกับ รับคะแนนว่าช่วยนับคะแนนว่าเขตไหน
อืม
ผลการเลือกตั้งเป็นยังไง แล้วก็เขียน เขียนว่าผลคะแนนที่เขตนี้เป็นยังไง แล้วก็ใส่ในกล่องให้พวกพี่ธีระพี่กนกอ่านออก Nation Channel อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมก็ถือว่ามีส่วนร่วมใน ใน ใน ในหน้าข่าวประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วคุณสเปียร์ล่ะครับ เป็นยังไงฮะ หนึ่งปีที่ผ่านมาได้ ได้ เราได้รู้สึกว่าได้เปรียบกว่านักศึกษาคนอื่นไหม ที่เรียนอยู่มออื่นนะฮะ
ค่ะก็แน่นอนเพราะว่า Nation เองก็เป็นเครือของสื่อ
ครับ
ที่ทำงานกับนิเทศศาสตร์ สิ่งที่เราเรียนอยู่ทุกวันเนี่ยเหมือนกับได้นำเอาไปใช้ ทันทีเลย
อืม
เพราะว่าขณะเทอมแรกเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ไปทำงานลงพื้นที่เลือกตั้งเพื่อนๆหลายๆคนไปทั้งพรรคประชาธิปัตย์ไปเป็นลูกน้องของพี่ๆนักข่าวที่ได้ออกลงพื้นที่จริงๆ
ครับ
ทำให้เราได้เปรียบมากๆเอ่ออีกทั้งเนี่ยเราเรียนแค่ปีหนึ่งเองแต่อีกในช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อนที่เรากำลังจะปิดเนี่ยเราก็จะได้มีโอกาสไปฝึกงานตั้งแต่ปีหนึ่งเลยแล้วก็นักศึกษาสามารถเลือกได้ด้วยว่าเราอยากที่จะไปที่ไหนเช่นคุณ
ครับ
Tanpisit ก็แน่นอน
ครับ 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 <laughs>
<laughs> แล้วก็ อ่าค่ะก็มีหลายๆอย่างที่เราได้เปรียบมากมายเลยทีเดียวแล้วก็อย่างเพื่อนๆหลายๆกลุ่มที่ได้ทำช่องระวังภัย
ครับ
มันเยอะแยะก็มีโอกาสได้เขียนบล็อกข่าวแล้วก็ได้เผยแพร่มีช่องทางหลากหลายในยุคนี้
อืม ก็ตามความถนัดกันไปก็ถึงแม้ว่าจะมีกันเยอะนะครับ
ใช่
แต่ว่าสิ่งต่างๆที่ได้ทำกับมืออาชีพจริงๆเนี่ยทุกคนก็ทำอย่างทั่วถึงนะครับ แล้วก็พูดถึงในอนาคตมหาวิทยาลัยแห่งนี้เห็นบอกว่าตึกที่เราย้ายไปใหม่เนี่ยจะมีการเขาเรียกว่าอะไรปรับปรุงใหม่ด้วย มีรายละเอียดพอทราบเรื่องนี้ไหมครับ
ก็ที่ชั้นหนึ่งของตึกหน้าที่เป็นตึกใหม่ของพวกเราก็จะมีการปรับปรุงเป็นคาเฟ่ให้นักศึกษาได้ กินกาแฟแล้วก็นั่งคุยกันชิลๆแล้วก็จะมีสตูดิโอที่ชั้นหนึ่งซึ่งก็จะสร้างใหญ่ไปถึงชั้นสอง
ครับ
แล้วที่ชั้นสองก็จะมีห้องสมุด จากนั้นก็เป็นชั้นสามก็จะเป็นห้องกิจกรรมของนักศึกษาที่พวกเราจะทำกิจกรรมด้วยกันนะครับแล้วก็ประมาณสี่ชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหกนี่จะเป็นชั้นเรียนของน้องๆกับของพี่นะครับ
ครับครับแล้วก็เห็นบอกว่าจะมีการเปิดคณะบริหารธุรกิจด้วย
ใช่
คุณสเปียร์นี่ทราบรายละเอียดเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
อืมอ่าก็ตอนแรกเนี่ย เวลาเราได้ยินถึงชื่อ Nation เนี่ยเราก็จะคิดถึงข่าวคิดถึงช่อง
ครับ อ่า
Nation Channel คิดถึงหนังสือพิมพ์คนชัดลึกกรุงเทพธุรกิจแต่จริงๆเนี่ยเครือ Nation ที่จะเป็นเครือใหญ่ขนาดนี้มันต้องมีการบริหารจัดการอะไรมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะทำสื่อได้มันก็ต้องมีการบริหารสื่อดังนั้น
อืม ครับ
Nation ก็เลยมองเห็นว่าถ้าเราเปิดคณะบริหารธุรกิจด้วยเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะเราจะได้เรียนรู้การบริหารการเป็นเครือใหญ่เป็นเครือยักษ์ใหญ่ของข่าวเนี่ยมันต้องผ่านการบริหารใช่ไหม
อืม ครับ
เราก็เลยมีการเปิดคณะบริหารมา แล้วก็จะมีคณะบริหารที่อาคาร Nation แล้วก็จะมีปริญญาโทด้วยในปีหน้านี้
ครับแล้วก็จะมีศูนย์ภาษาของมหาวิทยาลัยเนชั่นซึ่งเป็นของ
ครับ
Direct English ที่จามจุรีสแควร์มาเปิดศูนย์ภาษาซึ่ง
ครับ
Nation ก็เห็นความสำคัญของการใช้ภาษาอังกฤษมากครับเพราะว่าในปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย มันจะเป็น ใน
ประชาคมอาเซียน
ครับจะเป็นประชาคมอาเซียนซึ่งต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางซึ่งมันสำคัญมากครับ
ภาษาอังกฤษจะสำคัญมาก ใช่
ครับครับทีนี้เวลามันเริ่มงวดเข้ามาแล้วฮะก็เลยอยากจะให้สองท่านเนี่ยช่วยทิ้งท้ายพูดถึงมหาวิทยาลัยแห่งนี้สำหรับน้องๆที่อยากจะเข้ามาเรียนเนี่ยครับเอาใครก่อนดีครับ เอาพี่ปั่นก่อนแล้วกันเป็นผู้ชายอ่ะสุภาพบุรุษ
ครับก็ ก็อยากให้ น้องๆลอง มาเรียนที่นี่เพราะว่าได้เรียนกับมืออาชีพจริงๆได้ทำงานจริงๆนะครับ อย่างพี่ก็มีโอกาสหลายๆอย่างพอมาเรียนที่นี่ก็ได้ทำข่าวออกทีวีออก ก็ได้ไปทำนักข่าวพลเมืองของไทย พี บี เอส ซึ่งอาจารย์ที่นี่เขาก็เปิดกว้างว่าเราสามารถทำสามารถเปิดกว้างให้เราสามารถไปทำออกที่อื่นก็ได้อะไรเงี้ยแล้วอาจารย์ก็จะมีข้อแนะนำพวกเราอย่างตอนนั้นที่พี่ไปตอนที่เป็นช่วงน้ำท่วมเนี่ยครับน้องก็ตอนแรกพี่ก็กะว่าเออจะไปทำแบบที่น้ำท่วมแล้วเอาแบบเศร้าๆดราม่าดราม่าแต่ว่าอาจารย์ที่นี่ก็แนะนำว่าแบบเฮ้ยให้เราลองไปหาสักที่ดิที่แบบเวลาเขาเจอน้ำท่วมเนี่ยเขามีความทุกข์อ่ะแล้วเขาสามารถอยู่อย่างมีความสุขได้อย่างไรเขาก็แนะนำมาว่าให้ลองไปคิดมาว่าลองเอาหัวข้อประมาณว่าสุขในทุกข์ของมนุษย์น้ำดูสิอะไรเงี้ยครับซึ่งก็ทำออกมาได้ดีแล้วก็โปรดิวเซอร์ก็คือพี่โต้งของไทย
อืม ครับ
พี บี เอส นี่ก็ชอบก็เลยเอาไปลงไทย พี บี เอส ครับเมื่อประมาณช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาครับ
ครับครับ อ่า แล้วคุณสเปียร์ล่ะครับ ทิ้งท้ายหน่อยครับ เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยเนชั่น
ค่ะก็สำหรับช่วงปีแรกนะอะไรอะไรมันก็อาจจะยังไม่พร้อมตอนแรกเราก็อยู่อาคารนี้แต่เรากำลังจะมีอาคารใหม่แล้วซึ่งเราจะมีหลายๆอย่างครบถ้วนแล้วก็เป็นชีวิตมหาลัยที่จะสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะในอาคารนั้นก็จะเป็นอาคารของเราทั้งหมดก็คิดว่าถ้าเกิดว่าจะบอกว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็คงจะบอกไม่ได้ก็อยากเชิญชวนน้องๆว่าให้มาร่วม
อืม ครับ พิสูจน์
พิสูจน์กับเราลองเราเป็นรุ่นแรกเนี่ยแน่นอนว่าไฟแรงมีคนสุมไฟเราเยอะแยะมากมายทำนู่นนี่นั่นทุกอย่างแต่ว่าถ้าน้องๆมาเป็นรุ่นสองเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่พัฒนาขึ้นแล้วก็อะไรที่เยอะแยะมากยิ่งขึ้นนะก็อยากให้น้องๆลองมาดูกันว่าแล้วก็มาเติบโตไปกับความเป็นมืออาชีพของพวกเรากับเครือ
ครับ <laughs> ครับ อืม พวกเรา
Nation แล้วก็มหาวิทยาลัยเนชั่นค่ะ
ครับครับ แล้วก็นี่ก็น่าจะสะท้อนภาพของมหาวิทยาลัยเนชั่นนะครับว่า อ่า มี มีความแตกต่างจากมหาวิทยาลัยอื่น แล้วก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่สำหรับบุคคลที่ต้องการจะเรียนทั้ง อ่า คณิตนิเทศก็ดี หรือว่าจะเป็นบริหารนะครับที่นี่ผมเชื่อว่าไม่แพ้ที่อื่น แล้วก็ถึงแม้ว่านี่คือที่ไม่แพ้ที่อื่นเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเราได้เรียนในที่จริงอยู่กับสถานที่จริงๆเนี่ยเป็นจุดแข็งของเรานะครับ เพราะฉะนั้นก็หวังว่า อ่า อ่า โอกาสหน้าเราคงได้พบกันในมหาวิทยาลัยเนชั่นนะครับ วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ